สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Chayada Garden Hom กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ Chayada จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการเลือกยิมโนนะคะ ยิมโนต้นเล็กๆยังไงให้เรามาเลี้ยงแล้วก็อนาคต คาดว่าต้องสวยแน่นอนแล้วก็ได้ด่างที่สวยนะคะ สมกับที่เราตั้งใจแล้วก็ต้นทุนในการซื้อไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อต้นไม้ต้นยิมโนที่ต้นเล็กๆนะคะ บางสายพันธุ์ บางแม่ค้าเขาก็อาจจะขายแพงตั้งแต่ต้นเล็กๆ แต่ถ้าเราอยากได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ เราก็ดูจากแม่ค้าที่ไม่จำเป็นต้องเป็นสวนหรือเป็นไร่ที่มีชื่อนะคะ เพราะว่าบางร้านเขาก็คัดสายพันธุ์มาดี แต่ชื่อร้านอาจจะไม่ดังนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขายในราคาที่ไม่สูงมาก แต่เราจะเลือกยังไงให้ต้นยิมโนที่เราซื้อมานั้นกลายเป็นยิมโนที่สวยที่สุดในบ้านของเราได้นะคะ ข้อสังเกตที่หนึ่งนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยเจอมานะคะ พยายามเลือกต้นที่ไม่จำเป็นต้องออกสีหมดทั้งต้นนะคะ เพราะต้นที่มีสีหมดทั้งต้นนั้นจะโตช้านะคะ เราพยายามเลือกต้นที่มีสีเขียวอยู่เยอะๆ น้องจะโตเร็ว และต้นที่เราซื้อสีเขียวนั้น คาดว่าจะทำให้น้องมีสีด่างนั้น เราสังเกตยังไงนะคะ สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะเอ่อเกรงว่าถ้าซื้อต้นที่สีเขียวเยอะๆมา อาจจะไม่ได้สีด่างนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ เวลาเราซื้อต้นไม้นะคะ เราหยิบต้นไม้ขึ้นมาส่องบริเวณที่แสงเยอะๆของร้านนะคะ ส่องนะคะ แล้วเราก็จะเห็นความเงา เห็นไหมคะ เห็นความเงาของสีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นความเงาของสีอย่างนี้นะคะ อนาคตเนี่ยน้องต้องด่างแน่นอนค่ะ ต้นนี้นะคะ ด่างสวยแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้นำมาส่องตรงแสงนะคะ ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ยิ่งแสงเยอะเราจะยิ่งเห็นนะคะ และเราเวลาเรามาเลี้ยง เราก็ให้เลี้ยงให้อยู่ในแดดรำไร ค่อยๆไล่สีไปนะคะ แล้วสักวันหนึ่งน้องก็จะมีสีด่างเต็มต้นนะคะ เห็นไหมคะ และที่สำคัญนะคะ เลือกยังไงให้ได้ต้นไม้ที่สวยนะคะ เราสังเกตหน้าไม้ว่าพูนะคะ จะเท่าๆกันนะคะ ลักษณะพูจะเท่ากัน ส่วนหนามนั้นจะเดี่ยวหรือไม่เดี่ยวนั้น เราก็คาดเดาไม่ได้นะคะ บางต้นเลี้ยงไปแป๊บเดียวเขาก็ทิ้งหนามกลายเป็นหนามเดี่ยว เพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ผสมพันธุ์จากยิมโน แอล บี ยิมโนด่างที่เป็นหนามเดี่ยวมาอยู่แล้วนะคะ ต้นนี้ในอนาคตก็ต้องหนามเดี่ยวแน่นอนค่ะ ลักษณะบั้งนะคะ บั้งจะห่างเท่าๆกันนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนไล่สีเดี๋ยวเขาก็จะไล่ไปเองนะคะ จะออกมาสีเป็นด่างเข้าบ้างหรือไม่นั้น เราก็มาลุ้นกันอีกที แต่ต้นนี้ในอนาคตด่างมาทุกภูแน่นอนค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ นำต้นไม้ที่เราซื้อที่ร้านนะคะ ส่องที่แสงไฟเยอะๆ เราจะเห็นความวาว ความเงาของสีที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ นี่คือจากประสบการณ์ที่เจอมานะคะ แต่ก่อนก็ชอบซื้อยิมโนที่มีสีทั้งต้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ข้อเสียของการยิมโน ซื้อยิมโนที่มีสีทั้งต้นมาแล้วนะคะ พอเรามาเลี้ยงแดดเยอะๆ ต้นจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็โตช้ามากนะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากการซื้อยิมโนที่มีสีเยอะๆ มาเป็นยิมโนที่ค่อนข้างมีเขียวเยอะๆ และมาลุ้นดีกว่านะคะ เราจะได้ยิมโนที่มีคุณภาพโตเร็ว ด่างสวยนะคะ ลองดูนะคะ และราคาก็ไม่สูงนะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้สวยนะคะ หน้าไม้สวย ภูเท่ากันนะคะ มีสีด่างที่เห็นชัดอยู่ก็แค่หนึ่งภู นอกนั้นก็เป็นด่างซึมๆนะคะ ด่างซึมๆ ซึ่งตอนแรกไม่มีเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยนะคะ แต่เราสังเกตที่ลึกๆนะคะ มองลงไปลึกๆนะคะ อีกไม่กี่เดือนต้นนี้ก็จะโตเต็มกระถางนะคะ แล้วก็ให้สีด่างที่มาทุกภูแน่นอนนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเคล็ดลับในการเลือกซื้อยิมโนต้นเล็กๆยังไงให้อนาคตเอามาเลี้ยงแล้วก็เป็นยิมโนที่สวยที่สุดในบ้านของเรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ